วันนี้ได้ทำการสักการะบูชาพระมหาเจดีย์ให้ทุกท่านได้บุญด้วยกัน ท่านสาธุชนทั้งหลาย การบูชามีสองอย่างได้แก่อามิสบูชาและปฏิบัติบูชา อามิสบูชาคือการบูชาด้วยวัตถุสิ่งของ มีดอกไม้ธูปเทียน เครื่องหอมอาหารหวานคาวและน้ำเป็นต้น ส่วนปฏิบัติบูชาคือการตั้งใจประพฤติปฏิบัติธรรมสร้างคุณงามความดี ตามคำสอนและแบบอย่างอันดีงามของผู้ที่เราจะบูชา ซึ่งพระพุทธองค์เคยตรัสสรรเสริญไว้ว่าการปฏิบัติบูชาเป็นเลิศกว่าอามิสบูชา เพราะบุคคลใดบูชาพระรัตนตรัยด้วยการทำใจหยุดนิ่ง ให้เข้าถึงรัตนะทั้งสามย่อมได้ชื่อว่าทำการบูชาอันสูงสุด มีอานิสงส์ยิ่งใหญ่เกินจะพรรณนาได้ อามิสบูชาที่ทำด้วยจิตใจที่สะอาดบริสุทธิ์เต็มเปี่ยมไปด้วยความศรัทธาเลื่อมใส ในผู้มีคุณธรรมสูงสุดเช่น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระปัจเจกพุทธเจ้าหรือพระอรหันต์ซึ่งเป็นผู้สะอาดหมดจดจากกิเลสอาสวะแล้ว ก็ย่อมมีอานิสงส์มหาศาลเหมือนกัน การที่เราบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านพระมหาเจดีย์ทุกวันเป็นประจำ จะก่อให้เกิดอานิสงส์ที่ยิ่งใหญ่อย่างไม่มีประมาณทั้งมนุษย์สมบัติ สวรรค์สมบัติ และเป็นการยกระดับจิตใจให้สูงขึ้นไปตามลำดับจนกระทั่งถึงนิพพานสมบัติ เพราะผู้ที่เราบูชานั้นท่านสถิตอยู่ในอายตนะนิพพาน เมื่อใจของเรายกสูงขึ้นในระดับนี้ ก็จะเป็นใจที่สะอาดบริสุทธิ์และผ่องใส เหมาะสมที่จะเป็นภาชนะรองรับบุญที่จะบังเกิดขึ้น เนื่องจากพระพุทธเจ้าเป็นอาจินไตยธรรมของพระพุทธเจ้าก็เป็นอาจินไตย วิบากของผู้เลื่อมใสในพระพุทธเจ้าก็เป็นอาจินไตย บุคคลใดมีจิตใจที่เปี่ยมไปด้วยความเลื่อมใส น้อมจิตบูชาต่อพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยเศียรเกล้า ด้วยอามิสบูชาหรือปฏิบัติบูชาก็ตาม บุญอันบริสุทธิ์ก็จะบังเกิดขึ้นกับผู้นั้น และมีพลานิสงส์มากมายมหาศาลทีเดียว จะส่งผลให้พบแต่สิ่งที่ดีงาม ชีวิตก็จะมีแต่ความสงบร่มเย็น ทั้งในภพนี้และภพชาติเบื้องหน้า ในขณะที่ยังไม่หมดสิ้นอาสวะกิเลสต้องท่องเที่ยวไปในสังสารวัฏก็จะเป็นผู้ที่ท่องเที่ยวอยู่แต่ในสองภูมิคือ มนุษยโลกและเทวโลก ขณะที่อยู่บนเทวโลกก็จะเต็มเปี่ยมด้วยมหาสมบัติอันเป็นทิพย์